ทิตย์ผมจะปิดท้าย คงจะเกรงว่าจะเกิดแบบที่สระแก้วอ่ะท่านผู้ชมฮะ เป็นเพจข่าวท้องถิ่นบึงกาฬเป็นคลิปวัยรุ่นกวนเมืองไม่พอใจก็ไปขว้างปิงปองใส่บ้านเรือนเย้ยกฎหมายโพสต์เฟซบุ๊กโชว์อีกแถมถ่ายคลิปตำรวจรถตำรวจไม่ทำอะไรเห็นไหม เนี่ยจะมองเป็นลูกหลานคนมีสีเรื่องเลยเงียบ คลิป ที่มีพฤติกรรมปาระเบิดได้ดูสักนิดหนึ่งนะ
อย่าผู้หญิงผู้หญิงอย่าผู้หญิงผู้หญิงนี่ผู้หญิงนี่ผู้หญิง
ขนาดเตือนว่าในบ้านมีผู้หญิง
นี่ผู้หญิงนี่ผู้หญิงผู้หญิง
นี่ยังไม่นับคลิปที่วัยรุ่นกลุ่มนี้โชว์ชกต่อยพกอาวุธมีดสั้นมีดยาวไล่ฟันกันไม่เว้นแต่ละวัน แถมมีการโพสต์ลงโซเชียล มีคลิปขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ตีกับคู่อริมีครบ และเป็นอีกครั้งหนึ่ง ที่ชาวบ้านดูเหมือนว่าจะอ้างว่าตำรวจไม่เห็นทำอะไร
ก็ไปร้องขอความช่วยเหลือจากคุณกันจอมพลังค่ะ บอกว่าขอให้มาทลายแก๊งทะลุถุงหน่อย
นี่ฮะ
แก๊งทะลุถุงชื่อแก๊ง
หมายถึงอะไรอ่ะ
ทะลุถุง ถุงยางเปล่าใช่
ถุงยางเหรอ อ๋อมันก็ไม่ควรจะมา เขาเป็นเด็กนะไม่
ค่ะ
เมื่อวานนี้คือท่านผู้กำกับบึงโขงหลงท่านยืนยันว่าไม่ได้นิ่งนอนใจสั่งการติดตามตัวได้มาสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วตอนนี้รู้คนก่อเหตุแล้วเชิญผู้ปกครองมา แต่ล่าสุด คุณกันจอมพลังบอกนะฮะชาวบ้านบอกแจ้งตำรวจแล้วก็ยังไม่หยุด วันนี้จะลงพื้นที่ประสานผบตรต่อศักดิ์สุขวิมล และผบตรสั่งย้ายผู้กำกับแล้ว
สั่งย้ายแล้วค่ะ
นี่ อันนี้บริหารกันโดยอินฟลูเอนเซอร์เหมือนกันนะอย่างที่ว่าที่บิ๊กโจ๊กบอกนะ
ใช่
และปรากฏว่าตำรวจบึงโขงหลงมีการจัดทีมไล่ล่าที่ใครไล่ล่าเนี่ย ได้มาสิบเอ็ดคนตั้งแต่เมื่อวาน
ค่ะ
อายุสิบสามปีหนึ่งคนสิบสี่ปีอีกเจ็ดคนสิบห้าปีอีกสองคนท่านผู้ชม ล่าสุดแก๊งทะลุถุงโอ้ย มีการเชิญผู้ปกครองกับเยาวชนมาบันทึกข้อตกลงใช่ไหม
ใช่ตามกฎหมายเด็กอะค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ขึ้นอีก
อ่ะเอ๊ะก่อนหน้านี้ที่บอกเคอร์ฟงเคอร์